ถ่ายรูปให้หน่อยพ่อ
ถ่ายแล้ว
เจ๋งเลย เขาเจ๋งกว่าเลยเราก็เจ๋ง
สั้น สั้น
ไม่รู้คิดว่าน่ะ
อย่า
เป็นสัญชาตญาณมัน
เอาวะ
แต่หยอกเรา
ไม่เรื่องแล้วนะไม่เหมือนแมวนะ
รู้ตัวหน้ามุกจักไปบ่น่ะ
เอาวะ
รู้รู้เอาแม่จ้องบ่น่ะ
อู้
อย่าเลยขนาดเราคนละไซส์กันแล้ว
มือมือเธอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขูดบนอ่ะ
มันขอลายเซ็นพี่หรือเปล่า
มูกันมูกันเนี่ย เหยื่อมันว่าเหยื่อ โทษโทษโทษ
เนี่ยตามมันมีกรงเนี่ยมันมีกรงอันนี้อยู่ใช่ไหม
อะไร ว่าไงเจ๋ง
จริงเหรอ
เดี๋ยวเอานี่
ขาดปะ
อันนี้ลูกมันบ่น โอเคโอเค
อยากเบิ่งลูกซื่อ
ตอนนั้นตัวเท่านี้เนาะ
อืม มันไม่ได้อุ้มเลย
มันจะเหม็นกุยนะจักหน่อยนะอูดนะ อูดอูด
ไปไปเบิ่งต่อ จิงโจ้เหรอ จิงโจ้
จับมือเบิ่งด้วย
อย่าให้อย่าเอามือไปใส่ปากนะ
จักแม่เกือบตายอ่ะ
ชี้มันชี้ใส่ที่กันที่เต่า ผักบุ้งจะเป็นของเต่านะคะนี่ค่ะตะวันเป็นของนกแก้วอันนี้เป็นของแพะ
พ่อ พ่อ
โอ้เต่า ลูกเต่า
ขโมยปะ ขโมยปะ
โอ้หุ่นนะหุ่นนะ เต่าเต่าเต่า
เอาหัวหางให้มันไป ก็ทำนามาลูกหน้ามา ทุ่งทุ่งหันหน้ามา
ที่ท่านอย่าไปไกลแล้วนี่สัก
มันคิดว่าเอามาเอาหัวหางให้มันดู
เดินผ้ายัง
ไก่ไก่
เอามาทำไมมีแค่สอง
นกกระจอก
สองหนึ่ง
โอ้ผีบอกใครมันเนาะ อืม
ปาก
เออ